เบาหวานไม่ได้เริ่มที่ของหวาน แต่มาจากลำดับการกินที่ผิดวิธีนะคะ เคล็ดลับจากงานวิจัยระดับโลก กินแบบนี้เท่ากับลดน้ำตาลไม่ต้องพึ่งยา รู้ไหมคะว่าลำดับการกินมีผลต่อน้ำตาลในเลือดมากกว่าที่คิด จากงานวิจัยของมหาวิทยาลัยคอนเนลปี สองพันสิบห้า พบว่าถ้าเริ่มกินด้วยผักตามด้วยโปรตีน และคาร์โบไฮเดรตทีหลัง ระดับน้ำตาลในเลือดหลังอาหารจะลดลงได้มากถึง สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ เหตุผลคือผักมีไฟเบอร์ ช่วยชะลอการดูดซึมน้ำตาล โปรตีนทำให้รู้สึกอิ่มนาน และเมื่อเรากินแป้งเป็นอย่างสุดท้าย น้ำตาลจะค่อยๆซึม ค่อยๆซึม ไม่พุ่งพรวดทันที เทคนิคนี้เรียกว่า Food Order Strategy เป็นวิธีที่ง่ายที่ช่วยควบคุมระดับอินซูลิน ลดความเสี่ยงเบาหวาน และอ้วนลงพุงได้จริง อยากได้ข้อมูลสุขภาพที่เข้าใจง่ายๆง่ายๆเกี่ยวกับลำดับการกิน พิมพ์ลำดับการกิน แล้วพี่ปลาจะมาแบ่งปันข้อมูลดีๆให้อีกนะ